ผมจ่าพงษ์สารคามจ่าเถาะเมืองอุดรและกับพี่ยอดนครนายกครับขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับกปปสโคราชสัญจรสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนนะครับเชิญชวนมวลมหาประชาชนคนโคราชร่วมเวทีกปปสสัญจรสอง พฤษภาคมนะครับเวทีสัญจรเพิ่นผ่านมาแล้วอยู่อำเภอโชคชัยนะครับสามพฤษภาคมผ่านมาแล้วนะครับอยู่ลานยาโมสี่ก็คืออยู่เขาแคนอำเภอปากช่อง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็วันที่ห้านะครับเวทีสัญจรหอนาฬิกาคอนบุรี นะครับเมื่อนี้ผมก็สิไปคือกันครับเขาแคนปากช่องนะครับ
ครับ
แล้วกะวันที่เจ็ดนะครับอยู่ด่านขุนทด วันที่เก้าอยู่พิไม้
ครับ
วันที่สิบลานยาโมนะครับร่วมชุมนุมใหญ่ณเวที คู่ขนานลานยาโมสิบสาม สิบสี่ สิบห้าพฤษภาคมห้าเจ็ดปักหลักข้างอยู่สามมือสามคืนเลยนะครับคุณกุ้งกิงเป็นฝากข่าวมากครับอ่ะเชิญคุณต่อครับ
ครับอันนี้ข่าวดีนะจักหน่อยพี่นายยอดครับ
ครับ
หนังสือพิมพ์แนวหนาเพิ่นมาจากสี่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งพ่อข่าวดีแล้วพ่อข่าวดีแล้ว
No
ว่าเป็นข่าวอภิสิทธิ์เด้อนี่ ครับพบขุดทองอยู่เชียงรายครับชาวบ้านไปแห่ขุดทองกันประสันเพิ่นว่า
โอ้
ลำซ้ำ พ่อใหญ่อันนึงเพิ่นไปขุดลิ้นขุดไปขุดมาครับพี่น้องนี่แหละคนดวงมันสิดีครับพ่อใหญ่ทอขุดไปขุดมาไปตกหลุมผงบัวเลยเป็นทองคำครับพี่น้องครับโอ้ยเอามาบอกชาวบ้านบาดนี้พากันแห่กันไปขุดอยู่อำเภอเวียงแก่นเด้อพี่น้องเด้อไปขุด
อ่า
โอ้
ผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากกับพากันไปขุดเอาตอนนี้เพิ่นรวยแล้วครับผู้เพิ่นขุดก่อนน่ะได้ประมาณสิบรถ รถสิบล้อนึงแล้วว่าสันเพิ่นว่า
โอ้
ทองคำล้วนๆว่าสันเอาไปขุดเอา
โอ้โหทองคำ
เอาสิมานางเฮ็ดหยังล่ะอยู่นี่ให้ข่อยถามเนี่ย
รถสิบล้อนี่
ข่อยได้ยิน
เออ
ไปขุดทองน้ำเขาหุ่นเมียล่ะ
ตั้งแต่ ร้อยตำรวจโทชวลินทร์รัตศักดิ์สิริ
เออ
ครับ
ตะกี้เพิ่นบอกว่าพาพี่พระน้องไปขุดทองขุดจังไหนมันกับบ่พอทอง
ตอนนั้นขุดรถฟงรถไฟขุดจนกระจายหมด
เจอแต่คำ น้ำคำ
<laughs> ใช่
เออ
แต่ว่าทองบ่พอ ขุดจนสิ้นรอดลมรอดตายบ่พอทองคำ
ครับ ขุดหาทองกันยังไข่ก็ไปขุดหาเหล็กไหลอยู่ดีครับพี่น้องครับ
ตอนนั้นเขาได้มาเหมือนกัน
พ่อใหญ่ดำโล่งเบิดหน้าซีธงกับรถสิบล้อสองคันหาเหล็กไหลตายที่มันซื้อเท่าป่านนี้ท่านได้มีอยู่มันบ่
ครับ
ตอนนั้นขุดขุดได้ทองได้เหมือนกันแต่มันไม่เป็นก้อน
มีเด้อ เออ
มันเหลว <laughs> มีมะเขือมั่งเม็ดพริกมั่ง
ครับ
ทองมันละลาย
ครับ
ครับ
มาเบิ่งข่าวนี่อีกจักข่าวในข่าวสะเทือนใจ
อ่าเชิญครับ
ครับ
อันนี้ข่าวสะเทือนใจมากพี่น้องครับ สะเทือนใจลูกชายแจ้งตำรวจจับ
อ้าว
แม่ขาพอมกทอ
อืม
โอ
น่านแป้ดมือโอ้โหแม่เป็นคนฆ่าพ่อแล้วก็มกทอไว้อีกต่างหากลูกชายเป็นผู้แจ้งตำรวจมาจับแม่อีกที่หนึ่งพี่น้องครับ เมื่อช่วงเช้าหมู่ว่านนี้ครับพนักงานสอบสวนสภ.ปราสาท จังหวัดสุรินทร์รับแจ้งว่าเกิดเหตุฆาตกรรมที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่บ้านโคกปาจิก
ครับ
หมู่ที่สิบแปดตำบลปรือ ครับเมื่อไปถึงสถานที่เกิดเหตุกับพบนางจิต พรหมมาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ยืนล่อมอบตัวอยู่ครับพี่น้องครับยืนสั่นทดดดอยู่ครับล่อตำรวจครับนางจิตเพิ่นกระรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านายวิชาญสุดขนึงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นสามีของเจ้าผัวของเจ้าของนี่แหละครับพี่น้องครับ
อืม
ครับ
จากนั้นก็ได้พาเจ้าหน้าที่ไปกู้ศพที่มกทอไว้ห้องส้วมหลังบ้านโอ้ยพ่อใหญ่จ่าเอ้ย
โอ้
ครับ
สภาพศพครับ ศีรษะเน่าเปื่อยและเหลือแต่กะโหลกมาแปดมือแล้วเนาะ
แม่มันเนี่ย ครับ
โอ้โห
โดยใส่สุดกางเกงใน เออกางเกงไม่มีกางเกงในครับกางเกงขาสั้นสีดำไม่สวมเสื้อไม่สวมเสื้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ
มีบาดแผลที่หัวถูกทุบด้วยค้อนครับ
โอ้
นี่แล้วก็ขวานฟันคอหน้าอกหน้าผากป้าโทษคือสิแค้นคักแท้เนาะ
โอ้
ครับ
ผัวไปมีเมียหน่อยพ่อเหรอครับแค้นคักเพิ่นนี่เพิ่นนี่แค้นคักเลยฟันคอฟันหน้าอกและก็ฟันคอแขนขวาอีกร่วมแล้วสี่แผล
โอ้
ป๊าดโอ้
โอ้ มันสิแค้นคักแค้นแน่เถอะ
สันนิษฐานว่าตายมาแล้วแปดมือมาเบิ่งครับพี่น้องจากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
ครับ
เวลา สิบสี่นาฬิกานายวิชาญนี่ก็ได้ไปกินเหล้าครับเมากลับบ้านแม่เอาแอแอแล้วก็หาเรื่องทะเลาะวิวาทกับเมียซะแล้วล่ะ
เออ
ว่านาบุตร
ไม่กินไปกับเหล้าเนี่ยเมาเนี่ย
เออ มึงนี่ปันได้สิตายมึงแกงง่ายแท้
มันทน
นากระบุตรผมกระบวียักเทีย
เออตอน
แป้งมึงกระท่าเนี่ยมันยังมาสิ
โอ้โหตอนแรกนะแหมสวยอย่างนั้นอย่างนี้พอได้แล้วมันหน้าไม่ดี
เออ เมียเขาคืองามคักแท้บัดเมียกูคือขี่ไล่แถวทำไมวะ <laughs> พ่อว่าจังสันได้แหละครับวันนี้ก็ได้ศูนย์แต่ละผัวว่าขี่ไล่
<laughs>
เออ
คว้ามีดได้ก็เสียบชับเลยเสร็จแล้วพ่อไง
แม่มันเนี่ย
โอ้
นี่นี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปว่าเมียเจ้าของขี่ไล่งามบ่งามแม่มันสินาบูดนางว่าไปได้โอ้วันนี้แม่สวยจังเลยเนี่ยเออ
ว่า
นั่น
เออวันนี้
ลองไปก่อนบ่
แต่งตัวน่ารักจังเลยพี่น้องสิปลอดภัยที่สุดครับเนี่ยนี่จ้าทอบอกเด้อ
มันจอยจีกวีกก็บอกว่าโอ้ยคือหุ่นของหุ่นงามเห็นบ่
ผัวเมียจะทำอะไรกันมันมันต้อง
แม่นอ้วนเอ็ดเปียดก็บอกว่าคนอะไรภูมิฐานจังเลย
ใช่
ครับ
มันต้องนึกถึงวันแรกที่เรารักกันชอบกันทำไมมองตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยบางคนไปบ้านไม่เห็นหน้าแค่เห็นผ้าถุงตากก็โอ้โห
เออ
มีกำลังใจดีใจมากแต่พอได้กันหน่อยอันนี้ก็น่าอันนู้นก็หย่อนอันนี้ก็ยานก็ใครทำหย่อนทำยานก็คุณเนี่ยไปดึงเขาเองอ่ะ
แสดงว่าเจ้านี่ดึงมันบ่เจ้าเลยรู้ดี ข่อยบ่เคยดึงข่อยบ่รู้เด้อพี่
มันอย่ามันมีแต่ใครจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเท่านั้นแหละ
แม่นบ่แต่ว่าใจบ่ดีปานใดดอก
เออ
นะครับแมนซิตี้ชนะ สามสอง ข่อยย่านลิเวอร์พูลข่อยบ่ได้แชมป์ เหลืออีกอยู่สองแมตช์มาของขาเจ้าของลมซ้ำเจอหลาดโอ้ยนายเดี๋ยวมามึนตุยรวยข่อยจะเป็นศูนย์หลาย
เดินเดิน เดินไปใหม่ๆนะหมาเห่านี่ไล่เตะหมาโอ้หาหมาเห่าเมีย
อืม ข่อยอุตส่าห์นั่งเชียร์ ลิเวอร์พูลข่อยเล็กกลายเป็นลิเวอร์พูลว่าซั่นว่า
เออ เด็ก
เกษตรกรตอนนี้เป็นเกษตรกร ก่อนเพราะแห้งแล้งและถูกโกงว่าท่านว่า แม้แต่รู้ตัวเนี่ยเกษตรกรตอนนี้เป็นเกษตรกรตายก่อนเพราะแห้งแล้งถูกโกงแห้งแล้งภัยธรรมชาติทำลายแล้วยังบ่พอ
แรงอย่างเดียวก็ช้ำใจพอโดนโกงอีก ครับ
ยังมาถือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่ทำตัวเป็นโจระนี่ครับปล้นหรือโกงเงินชาวนาว่าก่อนว่าอย่าบอกหรอกล้ำบอกมันจังหวันประโยชน์ไปให้ถอย
หลังจะได้มาจากนิดหน่อยจะไว้ให้ลูกให้เต้ากินยังมาโดนโกงอีก
แม่น แม่น
โดนโกงไม่รู้จะทำไงอดรนทนไม่ได้ลูกไม่มีเงินเรียน
ครับ
ไม่มีเงินใช้ผูกคอตายฆ่าตัวเองตาย
โกงชาวบ้านแล้วยังไม่พอเลย
ยังไม่พอ
ยังไปตั๋วพี่น้องเป็นเพราะกำนันสุเทพม็อบกปปสนั่นแหละที่ทำให้เราไม่ได้รับเงินมาทันว่า
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
โอ้ ยจะเป็นปึกกักปึกเนี่ย
คุณโกงมาตั้งแต่ก่อนเราตั้งม็อบม็อบมันมาทีหลัง
แมน
แล้วมันจะมาเกี่ยวอะไรกับกำนันสุเทพ
ประชาชนเอาเข่ามาจำกับคุณ
ครับ
คุณเอาเข่าไปขาย
ขาย
ขายได้เงินไปใส่คูบาเอาเงินมาให้ประชาชนมันก็จบเป็นอย่างต้องให้ไปกู้หนี้ยืมสิน
นั่นแหละ
ทำไมมันไม่ใช่หน้าที่ของประชาชน
ครับนี่คือบอกว่าปล้นแบบเนียนๆครับปล้นแบบใจเย็นครับ
ครับ แมน
นายกปู่ปล้นพี่น้องครับวันนั้นปล้นชาวนาธรรมดาดีครับปล้นชาติแบบชิบหายเลย
ครับ
ครับคันว่าเรื่องนี้แหละปวดหัวว่าเบิ่งเรื่องดีกันในจังไหมพญาจา
เรื่องใดเรื่องดีของเจ้า
มือพินว่าท่านเพิ่นว่ามือ
มีเรื่องดีอีกแล้ว
เออ
พินนี่เนี่ยมันมวน
อ่ะ
บวช
อืม
แนวแนวแนว
แนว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 
แมนแมนครับบวชเป็นพระครับสดเหล่าเมาไม้ครับโดนไล่ออกกลางดึก
โอ้
เออ
นี่พอกินเราได้ที่
พากินเหล้าทีเดียวนี่
กินเราได้ที่แล้วก็เอาพินมาเสร็จแล้วครับ
โอ
นั่น
แนว้แนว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 แต่
ย
เอา
แนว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 ตำเสร็จแล้วดี
แสดงมาแล้วคิดมาแล้วสิเด้พี่ยอด
ใช่
วันตำรวจตำรวจก็จะหลองวันครูกูก็จะหลองวันนี้วันพระโอ้ยพระฉลองได้เหมือน
ครับ
ดีดเป็นพินอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวจธรรมปิโนสังโฆรตโมโตแนวแนวแนว
กัน ขอยย่านพระชิดจังสั้นแต่เด้อเนี่ย แม่นี่ก็ได้ได้
เอาดีดเป็นพินแม่
ดีดพินเทศสันทีเด้อเนี่ย
ดีดเป็นแคล่นออกเป็นเสียงพระนะโม
พ่อใหญ่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตัสสะภะคะวะโตเลย
เอาซาซาพี่น้องกำลังฟังเอาไหมเอาไหม
พอดีแนวแนวนั้นก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมเอ้ยกินจนหัวล้านมันโอ้ยสักวะไปตัวเนาะ
ฉีกากินปากคนได้ไหม บ้านนี้ อย่าว่าเจ้าของหัวลานพี่ถึงลานพี่ก็ลานมีเสน่ห์
ร้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมอง
พี่ให้น้องถามเนี่ย ข่อยว่าถ้าเจ้าหัวลานเป็นอย่างเฮียเจ้าคือบ่ออกย้ำตากแดดน้ำกันเนี่ยบัดตู้ข่อยคือเฮียเหลี่ยมมองมองอยู่เจ้าใส่เชี่ยมตายังก่อ
ว่าจังไหน
เชี่ยมหลอกหรือเชี่ยมปากเป็ดก่อ
คนมีความสุข
โอ้
มันไม่ร้อน คนที่เหงื่อออกนี่แสดงข้างข้างในก็ข้างในก็ร้อนมันถึงได้ออก
โอ้
นี่ผมข้างในผมเย็น
เย็นเป็นป่ะพี่
ผมผมกินน้ำแข็งวันละสามกัก
โอ้ยกะย้อนเจ้าขึ้นหลวงพ่อบ่เย็นได้จังไดเนาะ
<laughs> อะไรก็แล้วแต่เราเครียดไปแล้วทำไม่ได้อย่าไปเครียด
แม่น
โกรธไปแล้วทำไม่ได้อย่าไปโกรธ
ครับ
ครับ
โง่คือโกรธโง่โกรธคือโง่โมโหคือบ้า
โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า
จุดโกรธเขาอาฆาตเขามันจุดไฟเผาตัวเองฉะนั้นมันต้องนิ่งไว้
แม่น ครับ
พ่อใหญ่จ้า
เครียดไปทำไม่ได้อย่าทำ
อ่ะ เจ้ามีหยังสิเว้ากับพี่กับน้องพ่อใหญ่เถาะ
ข่อยบ่ท่านได้บอกข่อยบ่ท่านได้บอกว่าเราอยู่จังหวัดใดพากินเหล้า
อ้าวว่า
เออ
อ้าวจะ
มากันนะ
อยู่จังหวัดอุดรพี่
ได้ไปหา โอ
เว้
น้องครับ
้ย
ยบ้านเขาเถอะ
อยู่บ้านเหลี่ยมครับตำบลบ้านเหลี่ยมครับตำบลบ้านเหลี่ยมกับทางออกไปบ้านเสี่ยงพินทางออกไปบ้านผู้การมาละ
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
นั่น
บ้านเหลี่ยมกับของเสียโง่อยู่หาอยู่หาสามแยกบ้านเหลี่ยมนั่นครับขายของขายอย่างเสียโง่ห้าพลัง
อืม
ครับ
พ่อใหญ่โง่พ่อใหญ่โง่รวย
อ๋อไม่ใช่ของพลัง ผมรู้จักกันสนิทกันมาก
คนอุดรเฮ็ดอีหยังกับแผงๆเนาะครับพี่น้องครับเอาคนลักเพชรมาเป็นสวเอาพระขี่เราไปบวช
แม่น ก็
โอ้
เออ
งึดหลายพี่น้องอุดรธานี ก็ย้อนคนไส้เราอยากเปลี่ยนเป็นอุดรมีชัยเลยไหม
อุดรมีชัยมันประเทศเขมรแล้ว นะครับอ่ะมันเมียนอีหยังเนี่ยจ้าต่อมันเป็น
<laughs>
ข่าวสลด
แต่คือข้าวบ่มันข้าวสลดข่อยบ่บอกข่อยสิบอกแต่ข้าวดีๆ
ข่าวยังข่าวสลด
นะครับหลวงปู่เก๋เพราะว่าข่อยมันเป็นลูกศิษย์พระข่อยจะไปอยู่น้ำพระน้ำเจ้ามันจังสำบายสาธุหลวงปู่หลวงปู่เก๋วัดปากน้ำพระเกจิดังเมืองนนท์
ครับยุนยันตะ
ครับ
ว่าท่านว่าผมกับบ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นบอกว่าให้อ่านต่อหน้าสิบหกของหนังสือพิมพ์ข่าวสดอ่ะหน้าสิบหกอยู่ทางไหนเนาะเบิ่งบ่แม่นจ้าถอเอาไปเฮ็ดแนวอื่นแนวบ่แม่นแล้วบ่เนี่ยอ้าวเห็นแล
นั่นนั่นนั่น้เห็นแล้ว
ว นะครับบัดนี้เฮามาเว้าเรื่องเย็นๆอมิตรพุทธใจเย็นๆนะโยมนะหลวงปู่เก๋วัดปากน้ำนะครับพระเกจิดังเมืองนนท์เพิ่นบอกว่าหลวงปู่เก๋ถาวโรหรือพระมงคลนนทวุฒินะครับซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ดังและก็เป็นพระนักพัฒนาที่เจ้าเมืองนนทบุรีนะครับพี่น้องครับและก็พี่น้องอยู่แถวเขตปริมณฑลต่างเหลื่อมใสศรัทธาเพิ่นนะครับด้วยความเป็นพระเถระที่มีความเมตตาธรรมนะครับเคร่งครัดในพระธรรมวินัยแล้วก็เข้มขลังในวิทยาคมสิริอายุหนึ่งร้อยสองปีหรือ
ครับ
พรรษาที่บวชเนี่ยก็คือแปดสิบเอ็ดพรรษาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดปากน้ำตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับและที่เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลบางเขนมีนามเดิมว่าเก๋โพจันทร์เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบมิยักษ์ห้าห้า เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบมิยักษ์สองสี่ห้าห้านะครับก็คือยี่สิบมิถุนายนสองสี่ห้าห้าอยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ดทับสามหมู่ห้า
ครับ
ตำบลไส้มาอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาตอนต้นโรงเรียนวัดไซมานะครับและเข้าสู่ร่มเงาพระพุทธศาสนา ด้วยการบวชเป็นสามเณรนะครับจนกระทั่งอายุสิบเจ็ดปีและก็ท่านก็เลยสึกออกมา
ครับ
อยู่บ้านซอยเหลือพ่อแม่หาเลี้ยงชีพ
ครับ
ขันพอมีอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ก็เลยเหตุพิธีบวชอุปสมบทนะครับณวัดตโนดนะครับตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีมีพระครูชุ่มนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดประชารังสรรค์ตำบลกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็มีพระอาจารย์ดำนะครับพระอาจารย์คำซึ่งเป็นพระ เป็นพระกรรมมวาจาจารย์นะครับแล้วก็มีพระอธิการเพื่อนนะครับซึ่งเป็นพระ นะครับอนุสาวนาจารย์นะครับหลังจากอุปสมบทเพิ่นก็จำพรรษาอยู่นะครับวัดตโนดและก็มุ่งมั่นศึกษา ปริยัติธรรมนะครับควบคู่กันไปอยู่จังหวัดนนทบุรีพี่น้องครับเป็นอย่างผมคือเว้าให้พี่น้องฟังเพิ่นถึงแก่มรณภาพแล้วเพิ่นได้สิ้นแล้วนะครับเฮ็ดให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำว่างลงจึงได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ให้ย้ายมารักษาการนะครับเจ้าอาวาสวัดปากน้ำตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดที่มีอายุหน่อยที่สุดในสมัยนั้น
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับผมก็นำเอาเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองมาเว้าผู้ใดเป็นลูกเพิงขุนเทียนผู้ใดเป็นลูกศิษย์ลูกหากลับไปกราบศพเพิ่นนะครับเด้อนะครับ
ครับ ตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว ก็ไปกราบศพท่านโดยมากพอตอนท่านอยู่ก็ไปกันจังพอท่านมรณภาพก็หายหมด โดยมันจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นอะไรไปหมดเนาะ
<laughs> คนสิบวชได้ฮอดแปดสิบกว่าพรรษาเนี่ยถือว่า
โอ้โห
หนึ่งอดหลับอดนอนน้ำมียิ่งนะครับอดเข่าอดน้ำอดนั่นอดนี่ได้อ่ะจ่าทอกปียอดล่ารายการนะครับมีหยังมาเนี่ย
เอา เวลาเบิดเบิดเวลาแล้วบ่
ขับเหลือหนึ่งนาที
หวายมันน่าจะเหลืออีกสักสามชั่วโมง
ครับ เอา
เฮ้ยมาคุยอะไรเถอะ
กะบ่มีอีหยังครับที่ฝากพี่น้องครับขอให้พี่น้องออกมาซอยกันครับพี่น้องอีสานครับปลาแดกข้าวสารอาหารแห่งทานเตาแก๊สปิกนิกครับพากันขนขึ้นมานะครับมาสู่ซอยกันม่วนเดียวให้มันจบมาซอยลุงกำนันยาสิจักแล้วแล้วแต่มูกูแห่งว่าอยาสิไปว่าครับมื้อนี้มันเว้าจังสั่นบ่ได้ถอดความเห็นแก่ตัวออกมาแล้วครับบ่ต้องยากงัวบ่ต้องยากควายบ่มีผู้เฝ้ากับปล่อยมันไปหันเฮียนครับสับไฟลงมาบ่มีการลัดวงจรบ่มีคนไปเผากับพี่น้องครับมาร่วมกันมาสู่น้ำกันพี่น้องอีสานก็ดีพี่น้องเหนือก็ดีพี่น้องสู่คนแหละครับมาออกมาซอยกันมื้อนี้
กูว่า ครับบ่อยากจากแต่เวลาหากมาไหลบ่
ครับ
ครับ
อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นจนมาผมจ่าพงษ์สารคามจ่าเถาะเมืองอุดรและพี่ยอดนครนายกอำลาพระจากไปพ่อกันไหมมืออื่นสบายดีครับ
ผมยอดนครนายกครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ